เปิดตัว Xiaomi Mi สิบเอ็ดi ห้าจี หน้าจอ OLED refresh rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิรตซ์ จุดเด่นคือหน้าจอเขาไม่โค้ง มาพร้อมกับกล้องความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ชิปเซตตัวแรงและการชาร์จที่เร็ว เปิดตัว Vivo วาย สามสิบจี โทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กมาพร้อมกับชิปเซต Helio พี หกสิบห้า ให้ RAM แปด กิก กล้องหลังกล้องคู่แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วในราคาประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท เผยภาพ render ของแท็บเล็ตจาก Samsung นั่นก็คือ Galaxy Tab เอ เจ็ด Lite แท็บเล็ตจอ แปดจุดสี่ นิ้ว เตรียมเปิดตัวมิถุนายนนี้ สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ
Mi eleven Ultra.
พูดข่าวไอทีในคลิปนี้พาเพื่อนมารู้จักการเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือ Xiaomi ในรุ่นของ Mi สิบเอ็ดนี่แหละ แต่มีตัว i เข้ามาด้วย เป็นรุ่นท็อประดับเล็กน่าสนใจไม่น้อยเลยครับ และการเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือ vivo แต่ก่อนมาชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจ กด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ ในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Xiaomi เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ นอกเหนือจากตัว Mi สิบเอ็ด Pro Mi สิบเอ็ด Ultra และก็ Mi สิบเอ็ด Lite ถือแล้ว ยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีการเปิดตัวตามออกมาด้วย นั่นก็คือ Xiaomi Mi สิบเอ็ดi ครับ สมาร์ทโฟนหน้าจอ AMOLED อี สี่ ที่ให้สีตรง แล้วก็มีลำโพงที่เด่นด้วย มาพร้อมกับชิปเซตตัวแรงเลย ด้วยชิปเซต Snapdragon แปดแปดแปด ตามมาอีกหนึ่งรุ่นครับ Xiaomi Mi สิบเอ็ดi มีข้อดีก็คือในเรื่องของหน้าจอนี่แหละที่ฟังดูแปลกใหม่ดี หน้าจอเป็น AMOLED อี สี่ นะครับ ขนาดของเขาคือ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ให้ความละเอียดอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี Plus ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นการเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอ อีกจุดหนึ่งที่เด่นก็คือขอบเขาไม่โค้ง อันนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบโทรศัพท์มือถือจอโค้งนะครับ ในเรื่องของความสว่างตัวนี้ทำได้สูงถึง หนึ่งพันสามร้อย นิต และรองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วย สีก็ตรงด้วยนะครับตรงนี้ การันตีคุณภาพของหน้าจอด้วย Display เอ่อ DisplayMate นะครับ ได้ระดับ A plus เลยทีเดียว Refresh rate ของหน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และอัตราการตอบสนองหรือ Touch Sampling Rate สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ ครับ ทางฝั่งของชิปเซตเป็น Snapdragon แปดแปดแปด อันนี้ทราบกันดีอยู่แล้วว่าชิปเซตตัวนี้เป็นชิปเซตเรือธงประจำปีนี้เลยนะครับ ให้แรมมา แปด กิกบนมาตรฐาน แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ถือว่าเยอะอยู่ รอมแบ่งเป็น สอง รุ่นคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก มาตรฐานใหม่ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง อ่านเขียนข้อมูลได้เร็ว รองรับเครือข่าย ห้าจี ด้วย มาพร้อมกับ Wi-Fi หก ถือว่าครบในทุกๆจุดจริงๆ ในเรื่องของสเปค มาที่กล้องกันบ้าง ตัวนี้ให้กล้องหน้า ยี่สิบ ล้านพิกเซล กล้องหลัง สาม ตัวชัดที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอ แปดเค ที่มีฟีเจอร์ Audio Zoom แล้วก็โหมด Ultra Night Video สำหรับการถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อย ต่อมาที่กล้อง Ultra Wide ถ่ายภาพในมุมกว้าง แปด ล้านพิกเซล และ Tele Macro ห้า ล้านพิกเซล อีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่นนี้ก็คือลำโพงที่เป็นแบบสตูดิโอ ทั้งด้านบนและด้านล่างครับ ให้ความกระหึ่มไม่แพ้รุ่นพี่ รวมถึงยังรองรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ให้ประสบการณ์ที่ค่อนข้างสมจริงเวลาเราใช้ดูคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ถ้าสังเกตสเปคดีๆ รวมถึงข้อมูลของรุ่นนี้เนี่ย ก็จะแทบจะไม่ต่างจาก Redmi เค สี่สิบ Pro ที่เปิดตัวไปไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้เลยนะครับ ราคาและการวางจำหน่ายของตัว Xiaomi Mi สิบเอ็ด ไอ จะวางจำหน่าย สอง รุ่น คือรุ่น RAM แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สองหมื่นสามพันแปดร้อย บาทครับ ในส่วนของวันวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการของตัว Xiaomi ในรุ่นนี้ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาให้เราได้ทราบ แต่คิดว่าจะเข้ามาขายในบ้านเราไหม อันนี้ก็ต้องรอลุ้น Xiaomi ประเทศไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไว้ถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ vivo วาย สามสิบ จี กันบ้าง เดือนนี้ vivo ได้เปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่หลายรุ่นต่อเนื่องกันแหละ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ vivo เอ็กซ์ หกสิบ Series และรุ่นกลางอย่าง vivo วาย เจ็ดสิบสอง ห้า จี จนมาถึงรุ่นสุดท้ายอย่างตอนนี้ที่เป็นรุ่นน้องนะครับ ก็คือ vivo วาย สามสิบ จี นั่นเอง vivo วาย สามสิบ จี เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นเล็กดีไซน์ดูเรียบง่ายนะครับ โดยมีหน้าจอแสดงผลเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus ในสัดส่วน ยี่สิบต่อเก้า โดยมีชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio พี หกสิบห้า พร้อมกับ RAM แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และถ้าไม่พอสามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ แต่พอร์ตการเชื่อมต่อนี่นะสิ พอร์ตการเชื่อมต่อนี่ยังคงเป็น Micro ยู เอส บี แบบเก่านะครับ นอกจากนี้นะครับ เจ้าตัว vivo วาย สามสิบสอง จี ยังรองรับ สอง ซิมด้วย และก็มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด แล้วก็ Oxygen โอ เอส หนึ่งจุดศูนย์ ครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทครับ มีให้เลือก สาม สี ได้แก่สีดำ สีขาว แล้วก็สีฟ้าครับ โดยในเบื้องต้นยังไม่มีข้อมูลวางจำหน่ายในประเทศอื่นนอกเหนือจากประเทศจีนนะครับ เอาไว้ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับ มาต่อที่ข่าวสุดท้ายครับ มาพูดถึงแท็บเล็ตกันบ้าง แหล่งข่าวได้มีการลือกันนะครับ ในวงการสมาร์ทโฟนว่าจะมีแท็บเล็ตราคาประหยัดอีกหนึ่งรุ่น ก็คือเจ้าตัว Samsung Galaxy Tab เอ เจ็ด Lite น้องๆของ Galaxy Tab เอ เจ็ด ซึ่งเจ้าตัว Galaxy Tab เอ เจ็ด ตัวนี้ได้มีการเปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ ไปนะครับ ข้อมูลล่าสุดนอกจากนี้ยังมีการเผยภาพ render คร่าวๆ ออกมาให้เราได้ทราบกันด้วยว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด แปดจุดสี่ นิ้วชิปเซตและหน่วยประมวลผลต่างๆนะครับ จากภาพ render จะเห็นได้ว่าดีไซน์ของตัวเครื่องแทบจะไม่ต่างจาก Galaxy Tab เอ เจ็ด รุ่นรุ่นพี่ที่เปิดตัวในช่วงปลายปีที่แล้วเลยนะครับ แต่จะถูกลดขนาดของตัวเครื่องลงมาให้มีขนาดเล็กลงที่ แปดจุดสี่ นิ้ว ซึ่ง Galaxy Tab เอ เจ็ด มีขนาด สิบจุดสี่ นิ้วนะครับ ทำให้มีน้ำหนักเบาแล้วก็ขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะกับการพกพามากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งยังมีหน้าพร้อมทั้งยังมีกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังอย่างละหนึ่งตัวมาตรฐานแท็บเล็ตทั่วไปครับ แต่ตัวนี้จะไม่มีไฟแฟลชมาให้นะครับ นอกจากภาพ render แล้วแหล่งข่าวยังมีการเปิดเผยว่า Galaxy Tab เอ เจ็ด Lite มาเพิ่มเติมด้วยในเรื่องของชิปเซตคาดว่าจะใช้เป็น MediaTek Helio พี ยี่สิบสอง ที และ แรม สาม กิก แบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ รองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นอกจากนี้ Galaxy Tab เอ เจ็ด Lite ยังผ่านการรับรองจากหน่วยงาน เอฟ ซี ซี และ Bluetooth เอส ไอ จี ไปเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาด้วย แถมยังมีภาพโปสเตอร์โปรโมทออกมาอีกเล็กน้อยด้วยนะครับ ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวประมาณเดือนมิถุนายนนี้นะครับ และคาดการณ์ว่าหลังจากการเปิดตัวไม่นานเราคงจะได้เห็นการเปิดตัวของ Galaxy Tab เอ เจ็ด Lite เปิดตัวออกมาวางจำหน่ายในบ้านเราด้วยเช่นเดียวกัน เพราะล่าสุดได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.เป็นที่เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เอาใจคนที่ชอบโทรศัพท์มือถือหน้าจอไม่ใหญ่เนาะ เพราะเขาเริ่มต้นที่ขนาด แปด นิ้วกว่าๆเท่านั้นนะครับ ก็เน้นในเรื่องของสายพกพา และถ้าหากรุ่นนี้เปิดตัวเมื่อไหร่มีอะไรเพิ่มเติมเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารในแวดวงไอทีที่เรามาฝากกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ ดูดีๆแล้วคลิปเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆกันแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย